อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หมอปองช่องหมอปองทาโร่หมอปองนะครับ คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของลัคนาราศีกรกฎนะครับผมดาวอาทิตย์นะฮะอยู่ในราศีกรกฎแล้วก็ดาวศุกร์นะครับผมอยู่ในราศีกรกฎเราเน้นเพราะว่าหัวข้อวันนี้คือคุณ คือใครในใจของเขานะครับผมโอเคมีท่าด้วยนะคุณคือใครในใจของเขา โอเคอ่ะไปนะครับผม เกณฑ์ความเชื่อราศีพูดแล้วพูดอีกตัววิ่งก็มีนะฮะใช้ตามความเชื่อเดิมส่วนบุคคลนะครับผมก็ยังมีคนถาม เกิดในนี้ราศีอะไรหรือช่วงเวลาทำไมไม่บอกช่วงเวลาล่ะคะก็ก็บอกในตัววิ่งข้างหน้าอยู่แล้วครับผม โอเคอ่ะ โอเคคนส่วนใหญ่ในช่องเขารู้หมดแล้วเนาะโอเคอ่ะ ครับผมปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่งไป Ask Angels นะครับผม Ask Angel คุณคือจะคือคุณคือใครในใจของเขานะฮะ โอเค ปั๊บ ฟืบนะ ขอกรีดหน่อย เด็กนี้ไพ่ใหญ่จะกรีดยากนะครับ โอเคไพ่ใบเปิดนะครับผม Four of Arrows นะฮะ โอเค Archangels นะ overall energy ของคุณนะครับผมเดี๋ยวว่ากัน คุณคือใครในใจของเขานะครับคุณคือใครในใจของเขา อืมโอเคโอเคกรกฎนะครับกรกฎคุณมีลุ้นมากๆเลยนะฮะเพราะว่า พลังงานที่คุณได้นะครับผม overall energy ของคุณนะครับ Four of Arrows นะฮะ Four of Arrows Four of Arrows นะฮะ Archangels บอกว่า Four of Arrows when you give your soul receive being resistant to change extreme in how you save or Uh, you spend your time นะครับผม Four of Arrows นะฮะ ในเรื่องของความคิดนะฮะในเรื่องของความคิดของเขาคุณคือใครนะครับคือเขาบอกว่า เเขาต้องการความรู้สึกเช่นเดียวกับคุณนะครับผมคือเขารู้สึกแบบเดียวกับที่คุณรู้สึกนะฮะถ้าเกิดคุณต้องการเขาคุณต้องการ ดำเนินความสัมพันธ์กับเขานะ ผมคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่คุณควรจะพูดจาให้ชัดเจนนะครับผมแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาไปเลยเพราะเขาต้องการสิ่งเดียวกับคุณนะฮะพลังงานของ Four of Arrows เนี่ยคือ Uh, when you give you also receive มันเป็นลักษณะเมื่อคุณให้นะครับผมคุณก็คือได้รับแสดงว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยก็ตรงกันกับตัวตนของคุณนะฮะผมรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่สำคัญมากๆนะฮะในความคิดของเขานะครับอย่าให้อะไรมาเป็นตัวปฏิเสธไอ้สิ่งเหล่านี้นะฮะเพราะผมมองว่าเมื่อ Four of Arrows ขึ้นเนี่ยคุณ จุดนี้น่าจะเป็นโมเมนต์ที่ดีนะครับผมจริงๆแล้วคุณเป็นใครในใจเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณค่อนข้างมากจริงๆเขารู้สึกเช่นเดียวกับคุณนะครับผมพลังงาน <coughs> นะฮะ พลังงานสิ่งที่เขาคิดในใจนะครับผม The High Priestess Page of Wands The Harvest น่าสนใจเรื่องของ The Harvest นะครับผม The Harvest เนี่ย คือเรื่องของการ จริงๆใน Tarot Deck ตัวอื่นเนี่ยฮะ ก็จะเป็นลักษณะของ The Judgment นะครับผมเป็นเรื่องของการตัดสิน The Harvest เนี่ยของผมใน ความหมายของคุณคือใครในใจของเขาผมรู้สึกว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่คุณจะต่อยอดความสัมพันธ์นะฮะ Harvest เนี่ยแปลว่าเก็บเกี่ยวนะสำหรับใครที่ ไม่ไม่รู้จักคำศัพท์คำนี้นะ Harvest หมายถึงฤดูการเก็บเกี่ยวซึ่งมันคือการคุณได้เริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่าคุณได้ลงแรงนะครับเหมือนกับคุณปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งปลูกข้าวปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วถึงฤดูเก็บเกี่ยวฤดูที่เป็นคนอ่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่คุณสองคนเนี่ยจะได้ พึงได้รับประโยชน์จากสิ่งที่คุณทำไปในอดีตนะฮะผมรู้สึกว่า the harvest นะ ถ้าใครไม่เห็นนะครับผม นะนี่คือตัวเขาเรียกอะไรนะพืชพันธุ์นะฮะอาหารผลไม้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่ ผู้คุณสองคนเนี่ยจะสามารถเอ่อเขาเรียกอะไรทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่จริงจังนะฮะเพราะเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกับคุณนะฮะ The High Priestess Page of Wands ผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องของความคิดตรงนี้เป็นเป็นกระบวนการคิดที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ค่อนข้างที่จะคลิกคลิกคลิก คิดมานานแล้วนะฮะคือไต่ตรองอย่างดีนะครับ The High Priest เป็นลักษณะที่ คุณ เหมือนกับใช้ ใช้ความรู้ใช้ความรู้สึกใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเหตุเป็นผลในความสัมพันธ์นี้ผมไม่รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณยังลังเลเนี่ย ผมคิดว่าเป็นแค่ความรู้สึกของคุณที่คุณกลัวหรือว่าคุณไม่มั่นใจนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเมื่อคุณเปิดพลังงานตอบรับเขาเนี่ยคุณก็จะได้รับสิ่งเดียวกันอย่างที่เป็น Four of Arrows นะฮะโอเค Ten of Wands Two of Cups โอเค Two of Cups ขึ้นขึ้นแล้วนะฮะ Two of Cups ขึ้นแล้วนะ Six of Wands อืมโอเค looks very good นะฮะ โอ้โอเค ค่อนข้างดีเลย Ten of คุณได้ Ten of Wands Two of Cups แล้วก็ Six of Wands ผมรู้สึกว่าในสถานการณ์ในสิ่งที่คุณจะทำนะเอ่อเป็นสิ่งที่ คุณแค่เอาชนะความกลัว คุณแค่เอาชนะสิ่งที่คุณตัดเขาเรียกอะไรอะยังคาอยู่ในใจหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า Two of Cups นะฮะ รอคุณอยู่แล้วนะครับผม Two of Cups Two of Cups ก็คือ เอ่อ The Lovers ในสภาวะที่คุณต้องตัดสินใจเองนะครับ The Lovers เนี่ยเป็นพลังงานของ Major Arc ของไพ่ Tarot ซึ่งมันหมายถึง God หรือว่า Heaven นะฮะ Given เป็นลักษณะเหมือน Heaven Given ก็คือเหมือนกับสวรรค์ประทานมาให้ แต่ว่าไอ้ Two of Cups เนี่ยเป็นลักษณะที่คุณตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วจะรออะไรนะครับผมก็บวกเลย <laughs> นะฮะ Two of Cups เนี่ยเป็นพลังงานที่ดีนะ คุณคือใครในใจเขานะฮะ ก็เอาใจเขามาใส่ใจเราเลยนะครับผม โอเคไหม อืม เอ่อ Two of Cups Six of Wands Six of Wands เป็นเรื่องของความสำเร็จนะฮะ ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อไม่ต้องกังวลนะฮะ จริงๆแล้วผมมองว่าลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเมื่อคุณ เชื่อมต่อกับอารมณ์รอบข้างของคุณแล้วเนี่ย เอ่อคือ ราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นอะไรที่ ใช้เอ่อเซนส์ของตัวคุณเนี่ยเพื่อที่จะดำเนินความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างดี คุณเป็นคนที่ลักษณะแบบเชื่อมต่อกับความ ถ้าคุณเชื่อมต่อกับบรรยากาศรอบๆไปแล้วเนี่ยไม่ว่าความสัมพันธ์จะมารูปแบบไหน ไม่ว่าจะปัญหาจะมารูปแบบไหนหนักหรือเบาอะไรเงี้ยคุณสามารถที่จะเอาชนะมันได้นะฮะตลอดนะครับผมผมมองว่าเอ่อในเรื่องของ คุณคือใครในใจของเขาเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างชัดเจนว่าเขาก็คิดเหมือนคุณนะฮะแล้วก็เขาต้องการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะครับผม ก็ผมไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรในความสัมพันธ์นี้ด้วยถ้าคุณตัดสินใจเดินไปกับเขานะครับผม โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู immediate futures นิดนึงนะครับผมว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยถ้าเกิดคุณตัดสินใจกับเขาแล้วเนี่ย มีอะไรที่คุณควรทราบหรือว่ามีพลังงานอะไรที่คุณอาจจะทำเพิ่มเติมได้นะ Five of Wands, Two of Pentacles โอเค Five of Wands, Two of Pentacles The Horn Hornet Goat นะฮะ Hornet Goat โอเค Five of Wands, Two of Pentacles and the Emperor นะครับผม อืม ผมมองว่าในสถานการณ์ถ้าคุณตัดสินใจเนี่ย คุณจะเอาชนะอุปสรรคระหว่างพวกคุณสองคนได้ คือการที่ใจของคุณตรงกับใจของเขาเนี่ย มันก็จะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นแรงผลักดัน หรือว่าเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้ความสัมพันธ์นี้มันดำเนินไปได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผม พลังงาน Five of Wands Two of Pentacles ผมมองว่าพวกคุณจะคอยแบ่งเบาภาระของกันและกันนะครับ ไม่คือ ทุกอย่างมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันมีอุปสรรคของมันอยู่ มันมี สิ่งที่ต้องทำนะฮะ ไม่ได้หมายความว่าใจของคุณคิดตรงกันแล้ว แล้วทุกอย่างจะปลอดโปร่งโล่งนะครับผม คุณก็ยังต้องเดินไปบนถนนของสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ถ้าเกิดคุณมี companion หรือว่าคุณมีมีเพื่อนคู่ใจนะครับผม มีคนคู่ใจ คนรู้ใจเนี่ย จะทำให้การที่คุณเดินไปในสถานการณ์นี้มันง่ายขึ้นนะครับผม Two of Pentacles และ The Honored God นะฮะ หรือว่า The Emperor The Emperor เนี่ยเป็นลักษณะของพลังงานที่ คุณจะได้รับในสิ่งที่ควรสมควรนะฮะคนคุณคือคุณจะได้รับในสิ่งที่สมควรในความสัมพันธ์นี้มันหมายถึงเมื่อคุณเดินความสัมพันธ์ไปเนี่ยแล้วคุณถามหาเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ คุณถามหาเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนเนี่ย The Honored God เนี่ยฮะหรือว่า The Emperor เป็นลักษณะที่พวกคุณจะสามารถเอาชนะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคสิ่งที่เป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เคยมีอยู่ระหว่างแต่ละคนนะฮะก่อนหน้าก่อนหน้าที่คุณจะเข้ามาเนี่ย แต่ละคนมีปัญหาแต่ละคนผมรู้สึกว่า ช่วยคนที่เข้ามาเนี่ยคือเมื่อ สองคนรวมตัวกันแล้วเนี่ยปัญหาของคุณสองคนเนี่ยจะถูกอีกฝ่ายหนึ่งช่วยกันแก้ไขซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือ อ่า ในในในพลังงานของ Two of Pentacles ผมรู้สึกว่ามันจะมีลักษณะหนึ่งในอนาคตอันใกล้ที่เมื่อคุณได้ดำเนินความสัมพันธ์ไปในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะช่วยแบ่งเบาอะไรสักอย่างหนึ่งในในความ ในในความสัมพันธ์นี้นะฮะ ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องของ material อาจจะเป็นเรื่องของงาน อาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะฮะเหมือนกับรวมกันแล้วการเงินจะดีขึ้นนะครับผม Two of Pentacles Five of Wands นะฮะมีอุปสรรคแล้วก็ต่อสู้ร่วมร่วมร่วมอ่าเขาเรียกรวมตัวต่อสู้กันนะฮะ สองหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับผม โอเค อ่า ว้าว เป็น reading ที่ดี ที่สุดเลยนะ เท่าที่ read มา แต่เพิ่ง read มาได้แค่สี่ราศี <laughs> ดีกว่าเมถุนนะฮะ โอเค เราจะใช้เราจะใช้วิธีการเดิมใช่ไหมคืออะไรที่ดีกว่าเราเราจะซื้อหมดเลยนะ โอเคปะเราจะซื้อเราจะซื้อ reading นี้ดีไหมนะ โอเค คราวนี้ มีจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะต้องระมัดระวังนะฮะ ก็คือไอ้เรื่องของอุปสรรค Five of Wands ตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังมีเวลาอยู่ผมจะขอ clarify ว่าอะไรที่จะเป็น อุปสรรคและปัญหานะฮะ ถึงแม้ว่าพลังงานเนี่ยคุณจะผ่านมันไปได้เขาเขาบอกว่าสองคุณควรจะร่วมมือกันแล้วคุณจะแก้ไขปัญหา แต่เราก็อยากรู้ว่าปัญหาเนี่ย มันเป็นจุดไหนแล้วควรจะสนใจในส่วนไหนนะฮะ โอเค Archangels นะฮะจะบอกเราว่า seek out the other possibility look for the magic in life beware of your own emotions นะฮะให้ระวังเรื่องของเอ่อความ การตัดสินใจโดยใช้อารมณ์นะฮะผมรู้สึกว่าการตัดสินใจด้วยด้วยการใช้อารมณ์ หรือว่าการรู้สึก เอ่อ prejudge หรือว่าเป็นการตัดสินใจตัดสินก่อนที่จะเห็นเหตุผลทั้งหมด หรือว่าการที่แบบเหมือนกับด่วนสรุปในความสัมพันธ์หรือด่วนสรุปอะไรสักสถานการณ์หนึ่งเนี่ยจะทำให้ในอนาคตอันใกล้เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมีปัญหานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย for for Raffle นะฮะ for Raffle seek out the possibility นะครับผมหา โอกาสนะฮะหาสิ่งที่ คุณจะสามารถทำเพิ่มเติมในสถานการณ์ของคู่คุณนะฮะและก็อย่าตัดสินใจ โดยใช้อารมณ์ของคุณนะฮะ beware of your emotion นะครับผม โอเคไหมมี Archangels คอยช่วยนะฮะ Ruffles อยู่ตรงนี้นะฮะ คอยช่วยเหลืออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ no worries นะฮะ โอเค ซึ่งผมมองว่า อืม เป็น reading ที่ดีที่ กรกฎไม่ค่อยได้ได้นะ <laughs> เออ โอเค นะฮะ อ่ะ และนั่นคือพลังงานของ <laughs> ลัคนาราศีกรกฎนะครับผม โอเค อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะฮะ อืม